และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch dot tv slash znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream สองที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม กินไหนสาวติดหรอกินไหนสาวติดหรอ กูว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับกลิ่นนะน่าจะเกี่ยวกับหน้าตาแหละอืมสาวไอ้อ่า อืมกลิ่นน่าจะไม่ช่วยเยอะ อาจจะต้องหน้าตาก่อนอย่างแรก ทำไมอยากอยากรู้เรื่องน้ำหอมเหรอจริงๆอยากรู้เรื่องน้ำหอมไปดูช่อง Zen of Bird น่าจะดีกว่าดูช่องกูนะ <laughs> กูก็ดูจากช่องนั้นมาอีกทีเหมือนกัน อืมแต่ถ้าเกิดอยากได้แบบคอมเมนต์จากคนใช้งานจริงครับ ที่ไม่ได้ทำช่องน้ำหอมก็จะบอกได้อย่างกลิ่นนี้ก็ส่วนตัวไม่ค่อย ส่วนตัวตอนแรกก็ชอบอยู่แหละแต่แบบพอใช้จริงแล้วเหมือนจะแบบ แม่งจะ nerf ทำไมวะ skill นะไม่เข้าใจเลยเหี้ย มันย่อพี่ย่อดิได้ด่านเนี้ยมันทำเก่งอยู่แล้วได้ด่านเนี้ย ทำเก่งได้ไม่ค่อยนานนะเด คนไทยนะคนนี้ ไม่ฮิวเหรอ พลาดแล้วมึงกูบอกเลยไม่ฮิวเนี่ย โอ้ skill เร็วไปหน่อยครับ ไม่รู้เนอะทำไม skill นี้งงมาก skill มันกลายเป็นห่วยไปเลย skill นี้ เก็บบัตรลัดไม่ได้นี่หว่า งกไปหน่อยเปล่า อยากรู้พี่เป็นใช้ตัวอะไรบ้างเหรอก็ใช้จากช่องนั้นนะเยอะ ตัวที่เขาชอบไอ้ที่เขามีทุกตัวก็น่าจะไม่แปลกละอืม
Your life slips away. Joy.
ต้องย่อ พอย่อก็จะไม่ทัน น่าจะได้ไอ้เฮี้ยนี่คนเดียวอ่ะ ผมเห็นชะตาแล้ว หนึ่งทีก่อนนะน่าจะเข้ามาไม่ทัน
Let us test their constitution.
ไม่ฮะ โอเคเขาปั่นเครื่องนั้นกันครับ เครื่องเนี้ย เครื่องไหนสักเครื่องหนึ่ง ไม่ได้มาฮะ
From the dark. What tools to unravel them? I have just
โอเคเขาฮิวตัวเอง นกหวัดดี
Perhaps this will do.
ฮิว โอเค
I will make you suffer for that.
เขาไม่ได้ปั่น โอเคสวย ต้องรอให้เขาพลาดอย่างเดียวอะ
I wish you could watch them wither.
ได้เลยครับไม้หมดแล้ว
A suitable sacrifice.
น่าจะฮิวกันไม่ได้แล้วครับ โอเค เขาทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วไม้มันหมดแล้วอะ ผมโซนจนไม้หมดอะ Greatest comeback of all time เฮียตอนนี้ตึงจัด ตึงไหมน้องๆขอคอมเมนต์หน่อย กูกลับมาได้ไงวะเนี่ย คือผมถอดใจไปแล้วนะตอนที่มันเหลือสามคนแล้วเหลือเครื่องเดียวอะ ตัวนี้ชื่อว่า The เอ่อ The List Man Toy ครับผม <laughs> The เอ่อ The List The List ครับเป็นชื่อ ชื่อเวกหน้า เกือบดับแต่หลับไปแล้ว ใส่ด่านย่อเป็นไงมึงฮัลโหล ไงล่ะอืมตรงกูไปดิน้อง <laughs> นั่นมันชื่อเดลิสครับฉายามันคือเดลิสชื่อมันคือเวกนาหรือว่าชื่อมันคือเวกนาแต่ฉายาคือเดลิสเอ้ย หรือว่าชื่อมันคือเดลิสแต่ฉายาคือเวกนาสักอย่างนึงอะตัวนี้ครับอืมโหเหี้ยตานี้แม่งมันสัตว์เลยวะ จริงทุกคน